สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ Prasert Th คนหัวใจเกษตรนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะจะพามา อ่าดูนะครับ และหานะครับ หน่อไม้นะครับแล้วก็แขนงหน่อไม้นะครับ ซึ่งเป็นไผ่ตงลืมแล้งนะครับที่ผมได้ทำการปลูกไว้นะครับจะมีหน่อหรือเปล่าและมีแหนงหรือเปล่า ก็ต้องไปติดตามชมนะครับเพื่อนๆ ไปกันเลย สวัสดีครับ ไผ่ตงลืมแล้งนะครับที่ ผมได้ปลูกไว้นะครับเมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ เป็นพุ่มใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆ ตอนนั้นซื้อต้นพันธุ์มาต้นละสามสิบบาทนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็ปลูกไว้นะครับ ที่ หลังบ้านนะครับก็คือ จะติดกับ ทุ่งนานะครับทุ่งนาก็มีความชุ่มชื้นพอสมควรนะครับ ก็เลยเป็นพุ่มใหญ่นะครับทุ่งนาก็ ก็จะมีน้ำนะครับและความชุ่มชื้น มากนะครับเป็นนาลุ่มนะครับ ตอนนั้นก็ซื้อมาต้นละสามสิบบาทนะครับก็ปลูกติดไป สองต้นครับซื้อมาสามต้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปล่องหาหน่อไม้แล้วก็แขนงหน่อไม้จากต้นที่เคยปลูกไว้นะครับก็จะ มีบ่เนาะครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเด้อครับผม หน่อแรกครับเพื่อนๆ ต้นแรกครับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะรกเหมือนกันครับดูครับบ่ได้ มามาถางมาดูแลมันครับก็คือช่วง ที่ปล่อยให้เขาโตเต็มที่เนี่ยเขาใหญ่ไวๆครับโดยเฉพาะหม่องที่มีน้ำนะครับ น้ำ ซุ่มๆนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวหาทางเข้าไปไม่ก่อนครับ วนมาอีกด้านหนึ่งครับเพื่อนๆวนมาอีกด้านหนึ่งก็ อันนี้เป็นหน่อไผ่บ้านนะครับอันนี้ก็เป็น ไผ่ตงลืมแล้งนะครับสังเกตความแตกต่างนะครับเพื่อนๆไผ่ตงลืมแล้งเนี่ย ลำก็จะใหญ่มากครับ สีสีก็จะออกเขียวเข้มเลยครับ แล้วก็แตกหน่อแตกกอเร็วมากครับ ส่วนหน่อไผ่เลี้ยงไผ่บ้านเฮานะ ไผ่พื้นบ้านนะครับก็จะลำเล็กกว่านะครับอันนี้ปลูกติดกันครับ ลักษณะใบก็ต่างกันครับนี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ นี่เลยครับ ใบข้างบนก็ใบเป็นใบไผ่ตงลืมแล้งนะครับเพื่อนใบข้างล่างก็จะเป็น ไผ่เลี้ยงไผ่บ้านธรรมดาครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปล่องไปเลาะหาเบิ้งครับว่าจะมีหน่อใหม่บ่ กับแขนงหน่อใหม่บ่ไปเบิ้งเลย หกคักเติบอยู่ครับเพื่อนๆ โอ้นั่น มีแหนงหนึ่งครับเพื่อนๆเห็นปะนะครับ นะครับ มีแหนงหนึ่งนะครับดึงไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อย มา ตัดทีเดียวครับ โอ้นี่ครับเพื่อนๆ เจออีกแล้วครับ นี่ก็ แหนงงามเลยครับ นี่ครับแหนงงามอยู่ครับ แหนง แหนงรัวเลยครับ จะหกจักหน่อยครับเพื่อนๆจะหกนิดนึง แล้วก็โตโตกันมากก็จะเป็นคะแนนนึงครับ โตกันมากครับ ก็มีแหนงอยู่ครับ มีอีกแหนงหนึ่งครับเพื่อนๆ แหนงแบบนี้นี่แกงแซ่บเลยครับเพื่อนๆแซ่บผมว่าแซ่บกว่านออีกนั่นนะ นั่นอีกสองสามแหนงครับ อันนี้ ได้เร็ว ชุดหนึ่งเดี๋ยวไปเลาะหาอีกด้านหนึ่งก่อนครับ โอ้เพื่อนๆ พอดี บ่ได้มาทำความสะอาดก่อไผ่ลายครับ เจอร่องรอยนะครับ น่าจะเป็น ร่องรอยของ ของแตนมั้งครับนี่ บ่แตนกับตอนะครับเพื่อนๆฉะนั้นเพื่อนๆที่เขา มาหาหน่อไม้นะครับตามธรรมชาติหรือว่าที่ปลูกไว้ก็ตามนะครับ ตาโคกต้องระมัดระวังด้วยครับ เดินอ้อมมาอีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆต้นหนึ่งก็เจออีกแขนงหนึ่งครับ งามดีอยู่ครับเดี๋ยวจะตัดเอาไปแกงได้ครับ นี่ครับเพื่อนๆ งามดีครับแขนงนี้ เดี๋ยวจะมาตัดครับ เดี๋ยวเลาะเบิ้งอีก ต่อไปครับ มีบ่ ต้นนี้มีบ่เนาะ ต้นนี้อาจจะเป็น หนอที่มันแก่แล้วครับ ได้พวกแกงหน่อยบ่เนาะ บางนี้ก็ บ่มีครับเพื่อนๆเป็นหนอแก่หมดแล้ว หนอใหญ่ก็บ่ทันได้พุดปานใดครับ เดี๋ยวจะให้ เป็นซอยมาถางทำความสะอาดครับถึงจะมีหนอ โอ้หก เดี๋ยวไปเบิ้งอีก หนอไผ่บ้านเบิ้งห้ามันมีครับ อันนี้ก็หนอไผ่บ้านไผ่เลี้ยงอีก กอหนึ่งครับเพื่อนๆ กอติดๆกันครับ เบิ้งว่าจะมี หนอให้กินบ่หนอย่ำนี่ แนมเบิ่งแล้วก็ บ่มีครับก่อนนี้ น่าจะบ่มีครับ ก็สรุปเดี๋ยวเราไปตัด นอนั่นเลยครับที่เราเบิ่งไว้ครับไปเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตัดหน่อไม้กันเลยนะครับเพื่อนๆ ของนอกก็สิชั่นจักหน่อยครับเพื่อนๆ แต่งมันจักหน่อยก่อนครับ แต่งมันเสาหกก่อนครับ นอแรกครับเพื่อนๆนอนี่ครับ อืมก็ฟันเลยครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับเพื่อนๆงามครับ ใส่คูไว้ นอเง่าข้างบนครับเพื่อนๆ ต่ออีกนอนึง ง่ายๆเลยครับนอนี่ สองนอครับ อีกนอนึงครับเพื่อนๆนอนี่ครับ นอนี่นะครับเพื่อนๆ นี่เลยครับ เท่ากับ นี่แข็งจังหน่อยครับนอใหญ่ดีครับแหนงใหญ่ พอดีครับ อืมนี่ครับเพื่อนๆงามดีครับ ครับ นี่น่าจะเอาได้คือกันครับนอหน่อยแข็งหน่อยครับ มีนอข้างบนครับแหนงข้างบนแหนงหน่อยเอามือหักไปเลยครับ นอหนึ่งครับเพื่อนๆนอนี่ครับ นี่ครับ เก็บไปแกงครับ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ก็เอาได้ครับ แหนงนี่เห็นบ่ครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับสามแหนงนี่เอาได้ครับ หนึ่งสองสามนี่ เอาได้มาเลยครับ นี่ครับ หักแบบนี้เลยครับ หักอยู่ใส่เอาอยู่หันเลย นี่ครับ นี่ครับ แกงได้คือกันครับ นี่ก็คือกันครับ แหนงน้อยครับ โอ้ อืมนี่ครับ เอานะครับถึงคิวแขนงนี้แล้วครับเพื่อนๆถึงคิวแหนงนี้แล้ว แหนงนี้งามดีครับ โอ้โหรัวครับนี่ โอ้หักเปาะหักเปาะเลยครับ แหนงแบบนี้ก็เอาได้นะครับเพื่อนๆนี่แหนงแบบนี้ครับเขาปลูกเองเขา เขาไม่ต้องเสียดายครับเนี่ยเห็นไหมโยกปุ๊บก็หักเลยครับนี่ครับ เขาจะหักเองตามธรรมชาติเขา นี่เลยครับ นี่เลย ยาวประมาณศอกหนึ่งครับเพื่อนๆแต่ก็เอาได้คือเก่าครับ เพราะว่า มันมีความอ่อนอยู่ครับ เบิ้งครับเพื่อนๆ แหนงนี่ครับ แหนงนี่ครับ งามครับ แล้วก็แหนงนี่ครับ นี่งามดีครับ ได้อีก เดี๋ยวไปตัดกันเลยครับ ไปไปหักแขนงอีกแขนงหนึ่งครับ แขนงนี้ก็ งามครับ อืม แหนงน้อยๆก็เอาครับ กินได้หมดครับ นี่ครับ สำหรับผลงานมื้อนี้ครับอันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่ แหนงหน่อไม้ที่ไปหามาได้ครับเพื่อนๆนี่ เพื่อนเห็นไหมครับ นี่ ครับ มีทั้ง หน่อเล็กหน่อใหญ่นะครับ หน่องามๆก็มีครับ หน่อแบบนี้ครับ เอาไป ทำแกงนะครับ แกง แหนงหน่อไม้นะครับ อาหารพื้นบ้านของเฮานะครับนี่ครับ ก็จังใดถ้าเพื่อนๆชอบคลิป นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ